สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องริมาก็จะมารีวิวเครื่องสำอางยี่ห้อ Littal Lady นะคะ นี่ค่ะหน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาจาก Central Festival นะคะ ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คือว่ามีสารสกัดจากข้าวโพดนะคะ เป็น เป็นเครื่องสำอางของเด็กค่ะ ไม่ทำให้เด็กไม่มีอาการแพ้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาเปิดดูข้างในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองทดลองกันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ นี่ค่ะ เป็นที่ เป็นที่หวีขนตา แล้วก็มีที่ แล้วก็มีที่ปัดคิ้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ แปรงปัดบลัชออนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแปรงลิปนะคะ นี่ค่ะ และอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแปรงทาอายแชโดว์ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีรองพื้นค่ะ นี่ค่ะ เป็นเจ้าหญิงใส่ชุดสีส้มนะคะ อ่ะ แต่ว่าวันนี้น้องริมาขอไม่ ไม่ทารองพื้นนะคะ น้องริมาจะเก็บไว้เอา เอาไปทาตอนแสดงเปียโน หรือว่ามีการแสดงที่เวทีใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ ว่าน้องริมาจะไม่ทารองพื้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอายแชโดว์กันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องริมาเปิดไว้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีเป็นสีชมพู สีโอรส สีเขียว สีฟ้า สีขาวนะคะ ส่วนสีขาวจะเป็นแถบยาวนะคะ เรามาลองที่มือกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจะ จะ จะมาเทสสีกันนะคะ ลองเทสสี อ่ะ น้องริมาเริ่มจากสีชมพูค่ะ เดี๋ยวเรามาจะมาลองทาที่มือก่อนนะคะ เราจะมาเทสกันค่ะ นี่นะคะ สีมันออกอยู่ค่ะนี่นะคะ มันเป็นแบบครีมนะคะ นี่ค่ะมันก็จะติดอยู่นะคะ ติดอยู่ค่ะ ติดอยู่ เดี๋ยวเราลองมาทาเลยค่ะ ลองมาทาเทสที่มือนะคะ นี่ค่ะ ก็ติดอยู่นะคะ นี่ค่ะ ว่ามันออกอ่อนๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นยี่ห้อของเด็กนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองสีโอโรสกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สีโอโรสริมาก็จะใช้ น้องริมาก็จะใช้นิ้วกลางนะคะ ทาเลยค่ะ สีโอโรสก็ออกอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็ออกอยู่นะคะ ก็สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองสีเขียวกันบ้างเลยค่ะ สีเขียวน้องริมาก็จะใช้นิ้วนางนะคะ นี่ค่ะ สีเขียวก็สวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ สีเขียวก็สวยอยู่นะคะ โอเค ต่อไปสีฟ้านิ้วก้อยค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมค่ะ ทุกสีอ่อนมากเลยค่ะ ทุกสีออกหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ยี่ห้อ Littal Lady ดีมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทาตากันเลยค่ะ เริ่มจากชมพูเลยค่ะ เอาชมพูโอ้โห คือทาแค่แค่ปึ๊ดเดียวก็ออกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ข้างหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องริมาก็ทาตาด้วยนิ้วไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปน้องริมาก็จะใช้แปรงนี่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวน้องริมาใช้แปรงเอาสีชมพูเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวทาแปรงเลยค่ะ ทาด้วยแปรงเลยนะคะ ความแตกต่างมันจะยังไงกันบ้าง นี่นะคะความแตกต่างค่ะ เริ่มจากตาก่อนเลยค่ะ ตา เริ่มจากแปรงเลยค่ะ แปรงมันก็ออก ออกดูเหมือน ออกอยู่ค่ะ และ และนิ้วนะคะ อืม สรุปดีทั้งคู่ค่ะ ดีทั้งคู่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นบัชออนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปรงทาบัชออนค่ะ เดี๋ยวน้องริมาก็จะทาด้วยฟองน้ำก่อนเลยนะคะ ฟองน้ำ ก็ ออกอยู่นะคะ นี่ค่ะ ออกสีเข้มมากเลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาทาด้วยแปรงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มันออกสีออกนิดนึงอะค่ะ มันออกนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเรามาทาอีกข้างหนึ่งกันเลยค่ะ ผลออกมาแล้วนะคะ คือว่า ใช้แปรงดีกว่าค่ะ เพราะว่า เพราะว่าใช้ฟองน้ำอะค่ะ สีมันจะออกเยอะค่ะ คือว่าแต่งหน้าอ่อนๆก็พอค่ะ แต่อันนี้นะคะ มันติดไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ และอย่างต่อไปนะคะก็เป็น ลิปสติกค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีเป็นทา อันนี้เป็นจะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวน้องริมาหมุนให้ดูค่ะ นี่นะคะมันก็จะเป็นสีชมพูค่ะ น้องริมาเลือกมาเป็นสีชมพูนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันมีหลายสีค่ะ แต่ว่าน้องริมาเลือกซื้อสีชมพูค่ะ แต่น้องริมาก็จะมาทานะคะ นี่ค่ะมันก็จะมีแปรงลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทาด้วยปกติก่อนค่ะ นี่นะคะคือการทาแบบปกติค่ะ ก็สวยอยู่นะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ด้วยแปรงกันก่อนเลยค่ะ แปรงลิปค่ะ ถ้าแปรงลิปมันก็จะ ออกสีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แปรงลิปค่ะ เรา มาลองใช้กันเลยค่ะ อันนี้ที่มันเหลือน้อยนะคะคือว่าน้องริมาซื้อมาเป็นปีกว่าๆแล้วค่ะ มาลองทาด้วยแปรงเลยค่ะ สรุปทาด้วยปกติดีกว่าค่ะ เพราะว่าของแปรงนะคะ สีมัน สีมันจะไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าทาปกตินะคะ สีมันจะออกค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องริมาก็ให้เพื่อนๆดูเครื่องสำอาง จากยี่ห้อ Little Lady ไปครบทุกอย่างแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Action.
อันนี้นะคะคือเครื่องสำอางยี่ห้อ เออจำไม่ได้ค่ะคุณแม่ ยี่ห้ออะไรนะคะคุณแม่
Little lady.
Little Lady นะคะ